อันตัวด่างนี่ ปาดใส่ละปลาดุกคือว่าได้ปลาดุกได้หอดกระปู
ปูฮะ
ใส่ปลาเบิ่งดูจักตัว
นี่ปลาดุก
บ่บ่ทันปลดปลาดุก
เออปูบักลายตัวนี้เอาผ้าเอาออกที่ละใบอันนี้เออ
เอาอีปูอีปู
มันสิโดด
ปาดตัว คักคักคักใส่ปลาดุก
นี่
โอ้ปลาดุกเห็นแต่หัวขูรูเลย
ลูกนา
รู้รู้เรื่องหุยดีเนาะ
หนาดกุ้งก็ได้อะ
เออปาดตัวแหมันแหมัน
ไม่ มาแล้วเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี ครับมาหอดหน้าแล้วพี่น้องนะผ้าผู้เฒ่า ผ้าทีมงาน ออกมาหน้าผ้าหลานๆออกมาเล่นหน้าน้ำ นะครับมามาเบิ่งเขาเป็นจังไดเป็นแต่ได้กินบ่พี่น้องวะ มันคือแดดคักแดดแน่แท้เขา แต่ว่าน้ำก็เต็มหนองแล้วได้บัดนี่ครับมางวดนี่ นะครับน่าจะลอยน้ำเต็มหนองนะพี่น้องครับ หนองปลา นะครับเพิ่นว่าปลาหลายว่าซั่นมื้อนี้ทีมงานสิมาเอาปลาครับพระราเชฟใหม่ เพิ่นว่าสิมาลงหนองให้ โอ้บักพริกขึ้นงามแต่พระล่ะ บักพริกแม่พระล่ะ โอ้ย
สวยเลยเนาะ
นี่ผักกระแยงผักหอมผักสะระแหน่ปลูกไว้
เนี่ยปูดีป่ะ
เบิ่งดูน้ำอันอันนี้ข่อยเป็นจังไดเป็นตาเฮ็ดแนวใด
แล้ว
แก้ไขแนวใดใส่ซัมเมิดบ่ โอนเสียบไม้ก็ลัดธงมาแล้วพี่น้องบุญ
ตัวมันจะสิ
มามามาเอาแหมาอยู่บ่
เดี๋ยวลวงน้ำมาเลยอย่างเงี้ยนะขาดแต่คนตึก
โยกบ่ได้ซ้ำบ่
สามสาม
บ่คือบ่
บ่บ่บ่ติงเลย
เออยามัน
หรือไม่แล้ว
บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งหน้ามื้ออื่นจังสิได้เดินทางกลับสปปลาว นะครับมื้อนี้ออกมาหน้าก่อนพาผู้เฒ่ามาเบิ่งหน้าแล้วก็
ผูกไงมั่ว
มาเอาปลาเขามากินในบ้าน ที่แรกว่าสิมาเฮ็ดกินอยู่หน้ามันแดดหลายก็เลยว่าเอา ตกลงกันว่าเอาเมื่อเฮ็ดกินอยู่บ้านซะเอาไปอันเฮ็ดกินอยู่บ้านพุ่นละมอง ตุ้มโฮมพี่น้องพุ่นละ
ได้หน่อย
ว้ายผู้ใดมาหน้านี่ฮะ ผู้น่ะหลานน้อยมาเต็มเลยพี่น้องครับยายมานำเอามาหน่อยผู้ใดนี่มาหน่อยเฟรมบ่นี่ เอ้ยมาหน่อยผู้ใดเอ้ยยำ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 
บัวขาวอ่ะดิ
มาหน่อยผู้ใดนี่ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งงัวก่อนบัดนี่ ไปจะได้งัวตั้งแต่พุ่นจนฮอดปานนี้ ตึงขึ้นแน่บ่ เอาด่างมานำอยู่บ่พะล่ะ
มองบ่
เออ
เนี่ยอยู่ในคุ
นี่ด่างกับเหียตี
แหสองบ่
โอ้เหียสองเลยบ่ เนี่ยเอาด่างลงเบิ่งพี่น้องเอาเหียนำ ไปไปสิลงก็ลงแล้วเด้อข่อยบ่ลงนำได้ข่อยสิเบิ่งงัวข่อยก่อน เขาก็จังสิล่ะพี่น้องจังสิได้กินบ่ได้กิน แต่ว่าหมองปลูกหญ้านี่เขาตัวนั้นก็เซ็ตเบิดล่ะตายเบิดล่ะ ฝนมันบ่ค่อยมีเนาะทางพี่บ่ค่อยมีฝน บ่คืออยู่สปปลาวอยู่สปปลาวเนี่ยฝนโอ้ขนาดเลยฝนบ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง แต่ทางนี้บ่ค่อยมีฝนปานใดนะครับ ไสลา นี่ สวัสดี โอ้ยขี่มันสิได้ขายเลยตัวไหนผู้ใดอยากได้ขี่งัวเด้อพี่น้องเด้ออยู่เขตใกล้ๆเดียวนี่มาเอารถ ขี่งัวหลายแห้งเต็มแล้วพุ่นนะ ซาแต่เก่าพ่อค้าคนกลางเขาจะมาถามหาสื่อเอารถตัว อืม มาบักเทิกหน่อย เครื่องตัดหญ้าใหม่ ใส่ละตัวใดเจ็บขาตัวพุ่นบ่ มันมีงัวเจ็บขาตัวหนึ่งอยู่น้องนอนอยู่กลางพุ่นเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งมันก่อน อีตาฝรั่ง โอ้ย อีแดงต้อย มางวดก่อนก็มาฉีดยาให้อีแดงต้อย เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนพี่น้อง นี่เอาทางนี้ดีกว่า อีแดงต้อยบังดูลูก เพิ่นเสียนเสือกว่าคือส่วนบ่ได้เลยแดงต้อยข่อย ตัวใดเจ็บขาตาฝรั่งบ่ ไปได้อีชาโลเล่หน่อย หวัดดีมานี่ดู อีน้อยๆดิอีจำปานี่ นี่ตัวเจ็บขาเพิ่นว่าต่อพ่อว่ามันเจ็บขาว่าซั่น ลูกบ่ได้สมจักแล้ว แล้วสิโทรหาสัตวแพทย์เพิ่นออกมาเบิ่งให้อยู่พี่น้องใส่เบิ่งดูอีหล่ะเจ็บหม่องไหนลูก ใส่เบิ่งดูให้เบิ่งดูขานั่น ฮะ เจ็บขาว่าซั่นโอ้ยงัวช่วงนี้เขาเจ้าก็ว่าอยู่ดอกมันเจ็บขาดูพี่น้อง เอาคือมีเลือดออก นั่น โคโยโคโยโยพี่น้องเอ้ยบัดนี่ เจ็บอีหลีเลยล่ะสิได้โทรหาหมอมาเบิ่งให้ล่ะพี่น้อง มันมีเลือดออกนำ เลือดยุ่งหรือเลือดหยัง มันเลือดยุ่งหรือเลือดหยังนี่แดงๆนี่ เอาเอานอนลูกนอนนอนนอนบ่ลุกดอกบ่ลุกดอก เจ็บขาแล้วพี่น้องเอ้ยขาหน้าเลยขาหลังเออขาหลังขาหน้าก็เจ็บทั้งสองขาเลย ข้างนี้ก็เจ็บข้างนั้นก็เจ็บโอ้ยตายแล้วน้องงัวข่อย เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาแพทย์ก่อนพี่น้อง <coughs> โทรหาแพทย์หาหมอก่อนมาเบิ่งให้ก่อน เจ็บแห้งเลยเด้ สองขาเลยขาหน้ากับขาหลังพร้อมกันเลยหั่น
แพทย์หำเด้ฉีดยาซ่า
พอยังหำบ่
ตำกันบ่หรือมันบาดอยู่บ่
คือจังเห็นเลือดสองสามหยดอยู่หั่น เลือดยังเลือดหินเลือด
จอมันบ่
ฮะ
เลือก
เลือกบ่
เบิ่งมองมัน
ตัวนี้
มาไงตัวแม่นั่นก็ได้
แม่นี่เออแม่นี่ก็ใหญ่อยู่แต่ใดแม่นี่หั่น
ไม่หลวง
อุ้ยโหน
ใกล้สิออกแล้วนี่บ่โดนเลยนี่ คันลูกมันติงปานนี่ พออาทิตย์ดอก
นั่นเด้ตัวนั้นมันใหญ่นั่นเด้มาแล้วเขาเหาะเขาเหาะมาละขาหน้าก็เจ็บ เจ็บขาหน้าหรือขาหลังก็เดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ มันก็มีแม่ม่านอยู่ตัวนี้นะครับกับตัวนั้น ตัวนี้ก็ม่านอยู่ที่อีตุ่มนี่ อีตุ่มนี่ก็ม่านได้อีตุ่มนี่
ตัวนี้สมพานเลยเด้
สมพานแต่ว่าลูกมันกินนมอยู่บางหันตัวนั้น
เออมันก็กินแล้วเนาะมัน ผมผ่านแล้วมัน
อ้าวไก่หน่อยมาแต่ใส่บัดนี้คือหลายแต่บัดนี้ มันคือมาอยู่ในคอกงัวมันสิบ่เหยียบเจ้าบ่ลูก ไก่หน่อย เจ็บขามาเบิ่งโทรหาพ่อใหญ่หำนี่เด้พ่อใหญ่หำอยู่เฮือนบ่ซั่น
ตื่นแล้วอยู่บังหัน
แพทย์หำมาเบิ่งงัวให้นะ โอ้จ้าอ๋องก็มาบัดนี้ เอ้า นี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิลงป่าได้บัดนี่ เดี๋ยวเอิ้นแพทย์หำมาเบิ่งให้เฮือนเพิ่นอยู่นี่ล่ะพ่อใหญ่หำนี่ล่ะไอ้พ่อใหญ่หำมาเบิ่งงัวให้ตัวนั้นเจ็บขาเจ็บไหมกำลังย่างไปหา ยังวะขาหน้าหรือขาหลังบัดนี้เขาเจาะเขาเจาะนี่ขาหน้าเนาะ หรือขาหลังกะเมียนบ่นั่น ขาหน้าเนาะเออขาเดียวบ่ได้อะ เขาโยเขาโยอยู่นั่น ให้นี่สละเลยให้เขาให้นี่บ่มีเขาเลยเอาไอ้งัวอยู่อย่างเดียวพี่น้อง ปล่อยคอกเรื่องปีมันย่างเขาคอกเอง นะครับแม่ม่านตัวนี้ก็สิออกลูกแล้วล่ะนี่ เอา โอเคพี่น้อง นะครับเดี๋ยวลงหนองปลาก่อนบัดนี่ เอาเตรียมการมาได้อวยมาทั้งหนองมาได้พุ่น ลงด่างแล้ว
แล้วเมื่อก่อนบ่ได้
เจ็บไปสิถึงแหบ่
ว่าสละ
เออเอา
บ่ได้บ้านดนเลย
เออ เอาเอาแจเลยบ่ เอา โอ้ย แหจะได้มาหน่อยแต่
จอมโหดเก่งแห้งหลาย
สิลงบ่ได้น่ะสองไอ้น่ะลงบ่นั่น เออ เอาเอาลงลงลงสั่น เออ
หนาวสิแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลงเอามาหน่อยกับพ่อมาหน่อย มาผู้ใดมาออกลูกอยู่หน้าข่อยในบาทนี่ นุ่มยันแต่เสียอีม่วนนวลนวล
มาได้สิ่ง
โอ้แม่นอีหลี เอาไว้เผาอยู่นี่ละมันแตกกระสวดอยู่นี่ละ แม่นเบิดละพุ่นน่ะ
มาหา
เอา เทิงด่างเทิงแหบ่ได้สิเป็นไปบ่ได้ดอกนี่น้ำก็หลายพี่น้อง
ปิงเด้อ
บรรยากาศฮะ
ปิง
มาสร้างว่าสิมีปีงแต่น้องบ่เคยมีปีงจักเที่ย
นี่แหละโอ้ยน้ำมันน่ะมันกระบืนขึ้นมาเนาะน้ำ
ว้ายมีปีงเสยบาด
จับบักตำบักอันนั้น
มีปีงเสยบาด
หนังเสือหนังเสือปิงจับ
มีตัวเดียวนั่นละ
บ่ไอ้บ่มีเลยจับเอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
เอาไปลูกไปไปยินในน้อง
เขาห้อมแอมแอมเขาห้อมลูก
เบิ่งกระดูตำบ่ล่ะหั่นแหเจ้านั่น แต่พลาไปจัดการเจ้าพะเนี่ยเก็บปลา ก็บ่คู่รถลูกพี่ เออ แดดหลายไม่มองสิอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยหมาหน่อยคือตาสะอ่อนเด้อ มีหอดหมาหน่อยมีหอดไก่หน่อยมางวดนี่มีบัดสุแนว <laughs> บ่ได้มาแต่โดน มีหมาหน่อยมีไก่หน่อยสนั่นเลย ปลาหยังละติดนั่น ปลาขาวตี้ ปลาตะเพียนวะจัก เออปลาตะเพียนแนวนั้น
มองสามเส้นครัว
ปลาตะเพียนปลาขาว
น้ำเลิกอยู่บ่นี่
เพราะฉะนั้นเราไปเอาน้ำสินั่น ไปได้ไหมหมานบ่ เขาว่าบ่คือดังแล้วดังสิโอเคกว่าเดี๋ยวนี้ครับ
อันขวามันโยดลงมันเลยตมหลาย
เอาต้องไล่มันนี่แหละต่อต่อ
แต่ว่าแหมันต้องเอาอะไรเอาเนาะ
เออต่อต่อเอา
แว่นกันแดด
มันก็ยังหอนอยู่ดิ
โอ้ยมีแต่พักตบ เอาไล่ไป โอ้ยปลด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 หาบ่อะไรปลาหน่อยตัวนั้น ปลดออกเด้อ ไว้มันใหญ่ ไล่เอาบาดนี่ เออพอดีเปียงเนาะ สามนิ้วสี่นิ้วเนาะ เออนั่นอีกตัวนึงนั่นปลาตะเพียน มอง มองไม่มองมันซ่า โอ้ยตากแดดลูกเล็กๆเข้าลมเข้าลมเข้าลม เข้าลมเร็วๆเข้าลมเร็วๆ ลงไปอีกแล้วผู้นึงอ่ะ เห็นบ่อยู่เจ๊นั่นว่างัน เด็ดเด็ดยันจ้า ปลาตะเพียนเนาะนั่นเห็นบ่พอดีกำลังงามๆเลย โอ้ยใส่นี่เนาะ
โอ้ยใส่
พอดีก้อยพอดีปิ้งเลยยายแปะเราแหงว่าอยู่
โอ้
เออเพิ่นอยากกินจะว่าเด้
โอ้พอดีแล้วนะ
เออเดี๋ยวจะมาเฮ็ดอยู่บ้านพี่ดอกสนอกที่แรกว่าสิเฮ็ดอยู่หน้าพี่เด้
ปิ้งเกลือ
อืม ใส่ปลาร้าจักตัว
อ่านเสือปลา
โอ้โธ ออกอย่างงามเลยเนาะเกือบซ้ำฝ่ามือเลยว่ะเอา
อ่านบางแรง
ที่ปิ่มมัน
ผู้ป่วยผู้ป่วยอยู่ในบ้านก็ว่าอยากกินปลาก็เลยว่าเอาเอาก็ไปเฮ็ดในบ้านพุ่นแหละที่แรกว่าสิพากันมาตุ้มโฮมอยู่พี่พอดีล่ะไปเฮ็ดให้เพิ่นกินน้ำ คนป่วยคนโซ่อยากกินปลาน้ำกัน
เอามาปล่อยได้หาแนวได้หั่นน่ะ
เอาไล่ไปเชฟไหม ไล่มันตามม่อง โอ้คือปวดยากเลยวันนี้มองไม่ได้เนี่ย
มองไว้
<laughs> มองไม่มองไม่
มองไว้
<laughs> เตร็ดเตร็ดอยู่นี่
มองเก่านี่โอ้ยออกตะดนแล้ว
เออนั่นนั่นเชฟไม่ตัวหนึ่งหัน โอ้
ปลาใหญ่บ่
เออเออตัวนี้โอ้ยเอาแม่จับเอาจับเอา จับเอาตัวมัน
ปลาในปลาใน
น้อย
บ่ปลานวลจันทร์
น้อยน้อย
ปลาไหนบ่ ที่ว่าแม่นนวลจันทร์
เอาเลยเนาะ
เอามาเอามา
มาหาปลา
เออ เอามาขึ้นมาโลดโยนไปให้ปลาโลด แน่รุดซ้ำบัดนี้
ตัวใหญ่บ่อยู่ดิ
รุดแล้วปลาเอ้ยบ่ได้ซ้ำ
ดอน
รุดแล้วปลาใหญ่ มันบ่ของเก็ดมันแนวนั่น
อืม
เดี๋ยวก็ตามอีกมันบ่ไปไกลดอก
มองไม่มันเกิดพุทธนะพุทธยากแน่
อืม มองไม่กับปลดยากแน่เอออย่างกับปลดบ่เป็นบันได
มองว่า
เอาไล่บาทนี่ปลาบ่ลงเลยเนาะสบายเลยมีคนลงแล้ว
เขาบาดเจ็บ
เออ
ย่านเพิ่นว่าท่านดอกหยังดอก
อยู่ไสอั่น
เอาสี่โตแล้วผู้ใดก็ถือทิพเขามาหันจานลอยบ่ <laughs> ป่ามาตั้งเดียวถือทิพเขามาแล้ว จานลอยเอาทิพเขามาแล้วจานลอย เข้าไปในเถียงแล้วพี่น้องงวกเบิ่งบ่ทัน โยนมาโยนมาฮอดบ่ได้โอ้สองตัวแล้วนำเชฟไม่พุ่น ไอ้ตัวนี้ก็ตัวนึงอีกโอ้ยเอาอีกแล้วทางนี้ก็ดี
นั่งเฝ้าเอาเลย
นั่งเฝ้าปลาตัวนี้
โยนโยนคือไกลผ่านนี้ขันเอาไว้รถ
บนบนบนโยนทางหลังบนโยนไปทางหลังไปล่ายางไปเอา
เอาอีกแล้วนี่
โยนเกิดบนโยนเกิดบนความ
ไกลผ่านแย่งไว้
กายผาแยงไปพุ่น
มันหอมส่ง
ไปโลดไปล่ายางลาดไปโลดเจ้า นั่นละเออ ตัวน้อยปล่อยตัวน้อยปล่อยไล่มองเอาแหบ่ต้องตึกดอก
ไว้แต่มันเฮา
จักโตละอยู่หันจักโตละหัน อยู่จุ่มนั่นสามบ่อยู่พี่บ่เอามาขึ้นมารถเออ มีมึงบาดนี่ ปลาหยังละหัน โอ้ยฮะละปล่อยมันตัวน้อยๆนึง
ปนินนั่นยา
ไล่เอานะคอยว่าบ่ได้อัน บ้านแหดอกกันแนวนี่ ย่างน้ำน้ำซื่อๆมันกลับมาต่ำม่องแล้วนี่
แม่น จังซี่ละ โอ้ดอนไว้ตัวนี้โอ้ยบ่ทันดอนบ่
ยังบ่ยัง
มันดอนบ่
วนเอาที่อยู่หมองเก่าเลยมองกับมองขาดขาดเลย <laughs> มองไม่ยังคือขาดแต่ว่าที่
จะไปซื้อร้านใดล่ะ
ว่ามาถือดีแต่ทางนั้น สามตัวสี่ตัวละซ้อนกันอยู่หมองเดียว น้ำกัดขึ้นสูงเติบอยู่พี่น้องแน่ตัวนี้เด้พระลาอยู่พี่ตัวหนึ่งเด้อ พะงาบพะงาบอยู่นี่ บักพริกกะโอ้เต็มเลยบาทนี่บักพริก มีแต่ต้นคักๆนี่ บักพริกผักหอม มาสิไข่กัตั้งแต่บ่ละพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดขั้นหนองใหม่บ่ละจานลอยมาปลูกไว้ให้มันยืดดิน ก็จนป่านนี้ก็ยังโอเคอยู่ครับ อันหัวสิไข่ ซุ่มคาซุ่มหยังก็ดีเอาไล่บาทนี่ไล่ไล่ เออมายังอ่ะเอาตัวใหญ่บ่ <laughs> เออปลาตัวนึงอยู่หันเอาเนี่ยเออเออ จะน้อยกับเขาเมื่อในบ้านพี่น้องมืออื่นจานลอยก็จะเดินทางกลับบาดในมือนี้ก็ออกมาเล่นหน้ากับทีมงานนะครับเนาะเอา โอ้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 ย คลิปนี้ก็คือสิได้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวพ่อกันอยู่ในบ้านเอาไปเฮ็ดกินอยู่บ้านพุ่นละ เดี๋ยวอัน ลงน้ำนะเพื่อนก้อนบาทนี่คืออยากเล่นน้ำเมื่อแล้วได้บาทนี่เอาจวดจ้าดเอาทีมงานเอาไล่มองบาทพี่น้อง ไล่มองไล่ดังยาวบาทเนี่ย โอ้ย